เพื่อนๆคะอันนี้คือ เคาน์เตอร์ครัวของแม่เอ้นะคะ ซื้อมาประมาณ ปีหนึ่งอะค่ะ แล้วมาดูตรงนี้นะ เกิดอะไรขึ้น นี่ค่ะ สัมผัสตรงนี้ก็นูนๆขึ้นนะคะ น่ากลัวมากเลยใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างเงี้ย อาจจะพังได้ค่ะ แล้วข้างบนเนี่ยแม่เอก็ใส่ของใช่ไหม ตอนนี้เอาของออกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เอาของออกแล้วนะ ปกติจะวางจานวางแก้ววางของนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ไมโครเวฟ เดี๋ยวแม่เอจะยกไมโครเวฟลงนะคะ เนี่ยค่ะ ลิ้นชักอะไรต่างๆนะคะ แม่เอซื้อเคาน์เตอร์เนี้ยมาจากร้าน nitori ค่ะ เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ที่มีชื่อเสียงในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็มีสาขาอยู่ทั่วประเทศนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่เอจะเล่าให้ฟังนะว่า แม่เอแก้ไขกับสถานการณ์นี้ยังไงค่ะ หนูใส่รองเท้าครับ ปาเปลี่ยนเสื้อผ้าไปโรงเรียนครับ เล่นอะไรเนี่ยลูก นันนี่อาซนได้ดูเนาะ เล่นรถไฟแต่เช้าเลย คืออย่างนี้ค่ะ คือ แม่เอขออนุญาตเรียกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้ว่าเคาน์เตอร์นะคะ คือแม่เอเนี่ย ซื้อมาประมาณปีที่แล้วเดือนสิงหาคมอะค่ะ สิงหาคมปีที่แล้วนะคะ ก็ซื้อมาก็ตกใจค่ะ เพราะว่าเพิ่งมาเห็น รอยบวมรอยแตกของไม้ค่ะ ก็ตอนแม่เอมารู้สึกตัวแล้วก็มาเห็นตรงเนี้ย จำได้ว่าเป็นวันเสาร์ค่ะ แล้วแม่เอก็รีบบอกสามีทันที แล้วในวันเสาร์นั้นเราก็มีธุระต้องออกนอกบ้านนะคะ เราก็จะทำยังไงดีเนาะ เพราะว่าของซื้อมานานเราก็ไม่แน่ใจว่าสินค้าตัวเนี้ยเราตอนซื้อนะคะ เรามีประกัน1ปีค่ะ เราซื้อมา เกินปีหรือยังเนาะ ก็คุยกับสามีนะคะ แต่สามีเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบมากๆเลยค่ะ ก็รีบไปเช็คดู บิลใบเสร็จสินค้านะคะ แล้วก็ไปดูประกันสินค้านะคะ ปรากฏว่าสามีบอกว่าเนี่ย เราซื้อมาเนี่ย วันพรุ่งนี้ก็จะครบปี พอดีเลยเอ๊ แล้ววันพรุ่งนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์ เราก็แบบมีความรู้สึกวันอาทิตย์ออฟฟิศของบริษัทnitoriเนี่ยจะเปิดไหม สามีก็บอกว่าจะพยายามลองติดต่อดูค่ะ พอถึงวันอาทิตย์ตอนเช้านะคะ ก็สามีก็รีบจัดแจงโทรติดต่อบริษัทnitoriเลยค่ะ ปรากฏว่าบริษัท ติดต่อได้ค่ะ แล้วทางบริษัทก็บอกว่าให้ส่งรูปนะคะ ความเสียหายของสินค้า ว่า สภาพเป็นยังไงนะคะ ช่วยถ่ายรูปส่งให้บริษัทดูหน่อยค่ะ ให้ส่งทางอีเมล บ้านเราก็ส่งให้นะคะ สินค้าว่าสภาพไม้เป็นแบบนี้นะคะ มีทั้งรอยนูนแล้วก็มีรอยแตกของไม้ ไม้แตกอะค่ะ บริษัทก็เลยขอเวลานะคะ เพื่อที่จะทำการตัดสินใจค่ะว่าสามารถซ่อมแซมได้ไหม แล้วอีก ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ บริษัทก็ ติดต่อมาค่ะ บอกว่า จะเปลี่ยนสินค้าให้ใหม่ทั้งเซ็ตค่ะ ทั้งเซ็ตก็หมายความว่าเวลาแม่เอไปซื้อนะคะ บริษัทnitoriนะคะ จะมี แบ่งขายค่ะ คือเคาน์เตอร์นะคะ เขาจะแบ่งเป็นส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างอะค่ะ แล้วแม่เอเนี่ยซื้อมาทั้งเซ็ตก็คือเป็นชุดเลยค่ะ แยกขายก็มีนะ แต่ว่าบ้านแม่เอตัดสินใจซื้อทั้งชุด เพราะเวลาซื้อทั้งชุดนะคะ เวลาเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนให้ทั้งชุดเลยค่ะ ทั้งที่ว่าสินค้าเนี่ยเกิดความเสียหายแค่ส่วนบนค่ะ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเขาก็เลยแบบว่า บอกจะเปลี่ยนให้เราทั้งเซตเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณบริษัทnitoriมากเลยนะคะ ที่ถึงแม้เวลาจะเฉียดฉิวมากเลยวันสุดท้ายนะคะ ของการซื้อสินค้าจะครบปีค่ะ บริษัทก็ยังมีความรับผิดชอบทำตามสัญญาเปลี่ยนให้เราค่ะ ต้องขอบคุณมาณที่นี้นะคะ บริษัท nitori เนี่ยเป็น ร้านเครื่อง อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านต่างๆนะคะ ซึ่งมีชื่อเสียงมากแล้วก็มีสาขาต่างๆทั่วประเทศญี่ปุ่นค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวญี่ปุ่นก็อย่าลืมแวะไป nitori นะ สินค้าที่นู่นแม่เอก็ ซื้อมาใช้หลายชิ้นเลยค่ะ มีความรู้สึกว่าชอบที่สุดเลยค่ะในบรรดา ร้านเฟอร์นิเจอร์ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ คือราคาก็ไม่ได้แรงเกินไป แล้วก็สินค้าค่อนข้างมีคุณภาพ และเพิ่งมาประทับใจมากๆก็ตรงที่ รับประกันสินค้าแล้วก็มีการ เคลมได้แล้วก็ติดต่อได้อย่าง รวดเร็วแล้วก็ไม่เกี่ยงงอนกับลูกค้าเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แม่เอก็ โล่งใจไปค่ะ เดี๋ยวสินค้ามานะคะแม่เอก็จะจัดการ จัดเก็บจะเอามาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าสินค้าใหม่มาจะเป็นอย่างไรเนาะ นี่คือสินค้าตัวใหม่นะคะ ที่เขาเอามาเปลี่ยนให้เราโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ เมฉีกแอลกอฮอล์ก่อนนะ คะ เสร็จแล้วก็จะทำความสะอาดแล้วก็เอาของใส่เคาน์เตอร์ค่ะ นี่ค่ะ ยังมีบางส่วนต้องประกอบเองนะคะ ค่ะ ก็เคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะ ตอนซื้อมาปีที่แล้วแม่เอจำราคาคร่าวๆนะคะ ประมาณ 80,000 เยนค่ะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 24,000 บาทค่ะ ก็ตกใจนะคะ สินค้าราคาประมาณนี้เขาเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะคะ ก็ต้องขอบคุณnitoriอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวแม่เอนะ จัดของก่อนค่ะ จัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เปิดให้ดูเนาะ ชั้นบนแม่เอก็จะเก็บของนะคะ อันนี้กล่องที่คุณปู่ซื้อ เอ้ย ไม่ใช่สิ คุณปู่ทำให้ค่ะ คุณปู่ชอบทำงานประดิษฐ์ DIY นะ แม่เอก็ใส่กาแฟใส่ชานะคะ แก้วที่ไม่ค่อยใช้ก็ไว้ชั้นบน เนี่ยค่ะ มีอะไรก็ ใช้ค่ะ นี่ค่ะ จานชามบ้านแม่เอก็จะมีแค่นี้นะคะ ไม่สามารถมีมากกว่านี้ค่ะ ถ้าจะมีใหม่ก็ต้อง ทิ้งอันเก่าก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นถ้วยชามตั้งแต่ แม่เอเป็น นักเรียนนะคะ ตั้งแต่สมัยก่อนแต่งงาน แล้วก็ค่อยๆซื้อสะสมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็หม้อหุงข้าวใหม่ค่ะ อันนี้ของฮิตาชินะ เปิดลิ้นชักค่ะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ย จะเป็นคนหยิบนะคะ พวกเป็นพลาสติกไม่แตกค่ะ ก็จะไว้ข้างล่างค่ะ อันนี้เป็นช่องของน้องมานะนะคะ กับไอนาจัง นี่อันนี้นะ ใส่ข้าวสาร เนี่ยค่ะ ข้าวของเก็บไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตะกร้าก็จากร้าน100 เยนค่ะ ก็เลยดู ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าพยายามใช้ของที่มีก่อนเนาะ ใส่ใส่เก็บเก็บค่ะ เคาน์เตอร์บ้านแม่ก็จะประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อไอน่านะคะกดติดตามไอน่านะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ น้องไอน่าเพิ่งเลิกเรียนค่ะ แม่ก็ จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ กับแม่เอค่ะ แม่เอโอซาก้าค่ะ